ให้อยู่ให้อยู่
ตั้งหันบ่
โอ้ย เดี๋ยวข่อยไลฟ์สดก่อนเนี่ย ข่อยเห็นหมู่เจ้าโอ้
ขอตั้งไว้นำหมู่นี่เด้อนี่
แจ้งดีนะ
มาแล้ว 3,000 ละพี่น้อง จะจื้อบาท
เขาเฮ็ดร้านซี่เหรอ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ FC เอาสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักและเคารพ <laughs> ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ใจเย็นๆ ว่าซั่น
เย็นๆ ใจเย็นๆ พอให้ห้ากะ
ได้แน่นอน
คึกคักแน่มื้อนี้ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
พอเฮฮาข้าไปขุดสาอยู่พี่น้อง
ข้าไปขุดสาอยู่
แล้วไปพ่อ
แล้วแล้ว
วันนี้บ่ทันเห็นหรอกจ้ะ
มันก็มีหมุนน็อตน็อตน้อยๆ
มาแล้ว 116 ท่าน
สาม
อ่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้อง
อ่ะ ตั้งกล้องให้นะสุรศิลป์
มาแล้วค่ะ
สดแล้ว สดเรียบร้อย
เอา พอเฮฮานั่งไล่ใด
เอาไล่ใดจ้ะ
เอาไล่นี้
เอาไล่ว่ามันยังค่อยแจ้ง
เอาไล่มันเขียงมันสิมันแจ้งดีแล้ว
เอานี่ก็แจ้งแล้วล่ะ
เอา
เอาใส่ก็เอา
มา
พร้อมแล้ว
ไล่นี้ละ
ไป
ได้นี้ละ
ตามใจผู้เพิ่นปล่อย
ตามใจอาจารย์เด้อ มันจะบ่ได้ดิ
บ่ได้ดิ อาจารย์เพิ่นบ่ให้เด้
อันนี้ถ่ายบ่พ่อฮะ สดคือกัน
สดแล้วไป
โอ้ สดแล้วครับ
ตกเนี่ยเนี่ย เรียกตรงเลยเนาะ เรียกปากก่อน
เอาหมุนไล่ หมุนจังไดอันนี้
บ่ได้หมุนนี่หรอ
มันบ่ตรงกัน
มาแล้วค่ะ
นี่บ่ หมุนอันนี้บ่
ทุกคนที่เข้ามารับชม
อุ้ย คือแข็งแท้
เรามารอฟังพ่อเฮฮาพร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง
มันบ่ไป
ที่บ้านพ่อเฮฮา
นำกันไหมพ่อเฮฮา บ่ อันนี้ นี่ เฉพาะอันนี้
ตรงวะเนี่ย
โอ้ อย่ามันหัก
อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง FC
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ครีเอเตอร์ทุกๆ ช่องนะครับผม อ่ะ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ
เอาท่านจังหน่อยนะ
ตำลาววันที่ 20 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ หลังจากที่เฮากลับมาแล้ว2 มื้อ2งวด แต่ว่าพี่น้อง FC ก็ซ่อมอยู่คือกันละต่างคนก็ต่างระวัง ระวังก็ดีแล้วล่ะ FC ระวังไว้ละนะครับ ก็บ่มีผู้ได้หลายปานใดดอก 5 บาท 10 บาท ก็ได้ พาลูกหลานไปโรงเรียนเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตามนัดตามสัญญาอาจจะสายในจักหน่อยนะครับผม ต้องขอตัวขออภัยพี่น้อง FC นะครับ ก่อนๆหน้าบ้านเฮาก็รู้สึกว่าหลุดมายาวนะครับ FC ก็หลุดมายาวแท้พอยห้าปานใดสิมาว่าซั่น ก็ปรากฏว่าอาทิตย์นี้นะครับ เข้ามาแล้ว2 มื้อ จันทร์พุธศุกร์โอ้จันทร์พุธ ศุกร์ยั่ง ศุกร์รอเบิ่งมื้อแลงนะครับ สำหรับวัน จันทร์นั้นเฮา มีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้งลาวนะครับ ปรากฏว่า ให้ ไทยไปบ่เขานะครับให้02ออก07นั่นคือไทยนะครับ ต่อมาคำมาเป็นลาวก็เลยแก้มือ พอตีตื่นขึ้นมา FC ก็ได้0220มาวันพุธ ได้ตรงๆ09บ่ได้กลับนะครับ บาทนี้มื้อนี้นะครับ พอให้ห้าก็นำมาตอนพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมมาจากคำฝัน นะครับ ฝันว่าได้อุ้มเน้น
โอ้โหเป็นยังไงเนาะไปองค์นี่
อุ้มเน้นน้อย
เน้นน้อย
เน้นน้อย
เนียนกันเด้อ
เน้นกับลูกหลานเจ้าของนี่แหละ
ฝันแปลกเด้อเหมือน
เน้นคริปโตเฟอร์
โอ้
ลูกฝรั่ง
เล่นลูกเครื่อง
ได้อุ้มเน้นพี่น้องแบบนี้
สิบวชทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้ง วินเนอร์วินเตอร์ นะครับอุ้มไปวัดคุณ
ได้อุ้ม
อุ้มไปวัด ผู้พิบูลหมู่เกต วัดนั่น
อืม
อุ้มไปมุกเก็ต
ครับ
มา
ก็เลยตีบ่หลายดอก มีเจ็ดมีสอง บ่วิ่งบ่รูด คันสิวิ่งก็คือวิ่งเจ็ดแต่ว่าบอกใส่คำว่าวิ่งบ่เขียนลงหัน เจ็ดกับสอง
แต่ว่าเอา7กับ2มาวันน่ะไป
ครับ มีเจ็ดกับสอง
พออุ้มเน้น
ครับ
เน้นเน้นกับเน้นผู้หนึงแม่นบ่
เนียนผู้หนึ่ง
อืม
นี่อายุเท่าไหร่
เนียนผู้ใหญ่ เนียนผู้ใหญ่ของวินเตอร์น่ะไปนำ
20 กว่า เน่นผู้ใหญ่
ยายรัด
เพราะว่าเกิดก่อนบีโก้ปีหนึ่งบีโก้ก็21แล้ว
เนียนผู้น้อยนี่มัน
อันนี้คิดตัวเพิ่น
คอยห้าอุ้ม อุ้มไปฮอดเน่นผู้ใหญ่นั่นเป็นศพ
เอา เกี่ยวกับผู้ใหญ่
เป็นศพพอบานนี้ศพว่างเงินยังสิ พอห้าแล้วไปลูดซิบออกมาซุ่มอยู่ทางหลังพุ่น
อืม
สิซ้ำและเอาเนื้อ
ฝันแปลก
บ่ได้ยินความฝันพอให้ห้ามักง่ายเด้อพี่น้อง
ฝันแปลก
ปกติพ่อเฮฮาสิบ่เล่าฝันสิตีเป็นตัวออกมา
ซ้ำและเอาเนี่ยก็เลยหุมยาเลย เอาแต่เนื้อเด้อว่าซั่นเสียงเว้ากันบ่ต้องเอาคอยอดคอยัดบ่ต้องเอาขี้
อืม
เขียนฝันเป็นตาย้าน 21 22แมน
ทางบ่ได้มีดอก21 22มีแต่27 28 29 07 17 87
คือตีเอาตามนั่น
ตีเอาตามนั้น 07 17 87 27 28 29 28ก็เลยตี8นี่สิเป็นเนียนน้อยบ่ว่าซั่น2นี่ก็สิเป็น2เพิ่มเจ้าของสิเป็น7เป็น8ก็เลยมี27 28 29เลขตาม
29เลขตาม
ครับ
เน่นนี่บ่รักษาศีล10บ่ครับเน่น
จักแล้วอันนั้นบ่รู้
เอาในน้ำเอาในน้ำเน้น
ในน้ำเนียนก็เลยมี07 17 87 87มาแต่ไสคันไปอยู่ทางหมู่เจ็ดยามใดมันสิบ่เป็นมันสิเป็น87กับ17
ก็เลยเอา
เลยเอาซ้ำนี่วิ่งลูดบ่มีเบิ่งฟังเอา แต่ว่าเจ็ดมาแห้งอยู่กับสองคันบ่มา27อันนะแต่ว่าบ่ได้วงกลมให้
อันสีหลุดก็หลุดสอง
ครับ มาวงกลมให้แค่07 17 29
สาม
29นี่เป็นเลขตามมาตั้งแต่งวด รัฐบาลไทย02ก็ตามมากก็ถือ09ตามมากก็ถือ ตาม29อีกมื้อนี้ที่ออกว่า29
เดี๋ยว29
แม่นก็เลยหนัก29 07 17พร้อมแล้วไป
ครับ ขอเบิ่งหนะครับเอาเบิ่งเลยพี่น้องเป็นใจฮ้อน
นั่น
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะข้างใน
ในไลฟ์สดแคปหน้าจอเลยนะครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
รอแป๊บใจเย็นๆจ้ะ
โตมักโตชอบตัวได้ครับ
สามคู่
ปอกปอกสามคู่ได้ครับ
07 17
แต่ว่าก็มีสิทธิ์อยู่คือกันละนี่
พ่อบ่จับสามตัวให้ได้บ่จ้ะ
สามตัวมาจับ
ขันมากเด้สามตัว
สามตัว817
817เด้อจ้ะ
ครับ ถ้าสามตัวนะ
ไม่ได้จับ
สามตัวคือ817ฟังเอา
ทางไลฟ์สดถ้าชัดแล้วแคปได้เลยนะคะ
ครับ
ทางไลฟ์สดหันชัดแล้วแคปเอาตัวเลขไปเรื่อยๆค่ะ
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง
เพราะว่ากล้องเยอะเดี๋ยวพ่อเฮฮาจะหมุนไปเรื่อย
ว่าสิบ่ให้ได้
เอา
โอเค
ๆอันนี้รอแล้วพ่อเชะ
หืม เอา
แคปหน้าจอพี่น้อง FC เฮาก็ได้
บ่มักบ่ชอบก็เลี่ยงผ่านนะครับพี่น้อง
ทาง
เรื่องผ่าน
เป็น
ช่อง
เด้อพี่น้อง
แนวทาง
แคปเลยจ้าแคปไปเลยค่ะพี่น้อง
เด้อนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับ
ตัวเลขแนวทางความฝันพ่อเฮฮา
นะครับ
ทางนี้มาไป
ตำลาววันที่ 20 กุมภาพันธ์ 69จ้าแคปเอาเลยเดี๋ยวแอดเอาตัวเลขให้จ้า
ออกกระจัดคัดกระพาน
แคปเอาตัวเลขให้เด้อแคปเอาเด้อค่ะ
ตัวนี้ตัวนะกระเบื้องที่วงกลม
วงกลมล่ะครับ
ครับ
มันสิออกอยู่ในวงกลมเพราะเท่านั้น
บ่หลายหางค่ะพี่น้องลงทุนไปหมดหลดค่ะ
ปอกปอกตัวไหนว่างั้น 07
แค่หก
หกคู่หก
วงกลม
คู่หก
หาง
071729เลขตาม
ย่านปอกปอกบอกเข่าโตวงกลม
<laughs>
หกคู่หกหางจัดไปหมดเลย
ถ้าสามตัวคือ817
สามตัว 817
เอาแปดมาใส่
เอา8มาใส่ บ่เขียนให้ตั้งบ่เขียนให้นะครับแลนก็บ่ให้แลน
ยานสะดุดต่อ
ย่านสะดุดต่อ ค่อยเป็นค่อยไป
บ่ให้วิ่งบ่ให้แล่นแม่นบ่พอนั่งซื้อให้หมด
คันอยากวิ่งก็วิ่งเอานะครับเพราะว่ามันมาแห้งอยู่แล้วเกียรตินี่เห็นไหม
เจ็ดมาแรง
นี่
แมน
เกียรติมาแรง
เด่น7รอง8ตัวเนี่ย
ครับสองก็มีแค่สาม ก้ำกึ่งหรอไป
ครับ
ครับ
ทำหาง
ก้ำกึ่ง เนียนน้อยเนาะ
ชัดเจน ไปเนาะพี่น้อง
แน่นอน
นี่หนึ่งบ่
เนียนหนึ่ง
เนียนเป็นหนึ่ง
เป็นห่วงก็หลายอยู่แต่ว่าบ่เอา
คันสิตีเป็นหลายมันสิได้หลาย
เขา เขาคือเขาไปเลยเนาะพ่อเนาะ
เขาคือเขาไปเลย
เอาละที่
ที่จริงตั้งใจว่าจะให้แต่ตัวนี้ซ้ำๆที่
โอ้ยตัวเดียวเม็ดเดียว
บู๊แขนเม็ดเดียว
มาเริ่มมาฝันแต่นี่คันฝันมันก็เริ่มมาตีเป็นซุ่มนี้ คันเกิดว่ามาฝันจะให้ตัวเดียวนี่โคโล
สองเก่า
สองเก้า
โอ้ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวเมื่อคืนนี่ลงไว้
ก็ดีแคนนะบ้านเนี่ย
พอดีก็เลยมาฝันแม่นบ่พ่อ
มาฝัน
ฝันสันๆแน่พ่อ
ฝันสั้นๆกับฝันบ่ได้อุ้มเนียนแล้ว
ตีเป็นตัวใดจ้ะ
อุ้มเนียน เนียนกับหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนี่แล้วนี่
17
เอาลงได้ไป
อันนี้คือฝัน
เอาพอเลย
เดี๋ยวเนาะ
สั้นๆ
ให้ห้าเอาว่างไปก่อน
เอาในไลฟ์สดก็ย่าๆไปก่อนนะครับ
ครับ
ในไลฟ์สดก็ดูไปด้วยกันค่ะ
คือไงแต่เดี๋ยวนี้
เอา
อันนี้บ่ลง
เอาพิจารณาลองเบิ่งได้ FC เด้อนะครับบ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากัน มาจากคำฝันทั้งหมดนะครับ เอาฝันเป็นตัวตั้งนะครับ
เป็นเพียง
ผู้มันก็หาหันหานี่แน่มาใส่กันกับฝันนะครับ
อยากได้น้อยๆแข็งๆว่าท่านพอยห้า FC ว่า
น้อยๆแข็งๆน้อยๆแข็งๆจังไดหมายความว่า
ครับ ผู้งบหน่อยทุนหน่อยว่าท่าน
หน่อยทุนหน่อย
เน้นๆก็มี
ครับ
07 17 29นี่แหล้ว น้อยๆแข็งๆครับมีสามหาง
ตัวแขน ถ้าทั้งมัดเดี๋ยว
ทั้งหมดก็
พอยห้าครับ
07 17 87แล้วก็ยังล่ะ07 27 87 27 28 29
ครับ
ครับ
ความมั่นใจเด้พอให้50,000
มั่นใจในที่แรกมากกว่าเสี่ยว29เท่านั้น
ค่ะ
และมาฝันเพิ่มมันก็เลยเป็น07กับ17
ถ้าบ่เอาความฝันนี่29เม็ดเดียวนะครับ
29 เม็ดเดียวแต่บอกความฝัน
ครับ
29นี่ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่ง
กุมภาพันธ์ 69เด้อพี่น้อง
นะครับ
เอาขามโค้งเที่ยวเล่าปล่อยห้ามื้อนี้นะครับ
แป๊บแป๊บตักดอดบาทนะครับ
ครับแป๊บ
ขอแวบๆค่ะ
เอาแคปหน้าจอครับ
แป๊บพี่น้องอ้าว
แคปพี่น้อง
นะครับถ้าว่าฝันนี่สิมีแต่ตัวนี้
ครับ
ถ้าว่าฝัน
ถ้าอยากได้ตัวเดียวโคโลคือ 29
ถ้าอยากได้ตัวเดียวโคโลก็มักตัวนี้
ครับ
นะครับ
เอาตามนั่นนะครับ พี่น้อง
20 กุมภา 69จ้ะตำลาว
โอเคเนาะสุรศิลป์เพียงได้ทางกล้องนี่ปล่อย
ครับ ชัดเจนอยู่ครับ
ชัดเจนแม่นบ่
ครับ เห็น
ชัดเจนทางเพจลงให้แน่นเรียบร้อย เสร็จสิ้นซะทางเพจ
ครับเอาขอบคุณพ่อให้หลายๆครับ
อ้าวขอบคุณพี่น้อง FC เด้อมันๆกันนะครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันๆกันนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางเด้อนะครับ เสียเจ้าของน้ำแน่แหละอย่าเสียแต่คนอื่นพี่น้องเสียฝันเจ้าของน้ำนะครับ
ขอบคุณ
แต่พอห้าก็มาจากฝันนั่นแหละทั้งหมดอยู่ในนี่นะครับ
ฝันล้วน
ฝันล้วนๆแต่บ่ฝัน